แปด สวัสดีค่ะมื้อนี้ฝนกสิพาทุกคนมาขุดเบ้าเนาะค่ะ เบ้าที่เกิดจากขี้ควายเนาะค่ะ ขี้ควายของควายตัวผู้เนาะค่ะ ถ้าควายตัวแม่นี่ก็สิบ่เกิดเบ้าเนาะค่ะ มารอลุ้นมารอชมไปนำกันเนาะค่ะ สิมีจักหน่วยเนาะมาลุ้นไปนำกันค่ะสิได้เบ้าจักหน่วยเนาะค่ะฮู้นี่ โอ้โอ้โอ้ อือหือ ฮอตแล้วฮอตแล้ว
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วย เอาโซ่โซ่น้ำเพาะ
สองหน่วย
สองเออ สาม สี่โอ้โห ห้า หก มีอีกไหม โอ้โหเจ็ด แปดป๊าด เบิดอันนี้คือแม่ไหมนะพ่อ แม่เบ้า ใหญ่คักอีหลี ใหญ่คักแน่แน่ มาลุ้นไข่ที่สองเนาะค่ะไข่นี้สิมีเบ้าจากกอนเนาะค่ะ มาลุ้นมาชมไปนำกันค่ะ มาลุ้นนำกันเนาะค่ะไข่นี้สิได้จักก้อนเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถึงสิบสองไหม ดูเก้า ไข่ที่สองได้เก้าหน่วยเนาะค่ะ มาลุ้นไข่ที่สามเนาะค่ะสิได้จักหน่วยเนาะค่ะ ขุดเบ้าก็ต้องให้ผู้ชำนาญขุดเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ที่ขุดบ่เป็นก็สิบ่เจอรูเนาะค่ะ อีพ่อเพิ่นก็เคยขุดมาก่อนเนาะค่ะ ก็เลยให้เพิ่นมาขุดให้เนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เบิด สิบ โอ้โห สิบเอ็ด ป๊าด สิบสอง สิบสอง โอ้โห หลังจากขุดเบ้าได้แล้วเนาะค่ะฝนก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะค่ะ
จวดจ๊าดขนาดเลย
อยู่ข้างในเบ้าสิเป็นโตแบบใดเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะ
โอ้ยได้การ
ไหนดูหน่อย
ได้การเลยได้การเลย
เป็น
นี่มันจะเป็นยังโอ้ยขุดเลยขุดเลย
นี่ก็คือโตเบ้าเนาะค่ะ โตอ่อนของจุดจีเนาะค่ะ คลิปนี้ฝนก็ได้เอาวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคนบ้านนอกเนาะค่ะ มาฝากทุกคนได้รับชมเนาะค่ะ